ก็ไม่ใช่แค่ฝ่ายดีเท่านั้นที่มีมิติ มาดูตัวร้ายที่น่าจดจำที่สุดกันครับ บันเคน บันเคนคือผู้ปกครองของเหล่าปีศาจแห่งความมืด และเป็นแม่ทัพคนแรกที่ปรากฏตัว เขาเป็นตัวแทนของพลังแห่งความก้าวร้าวอย่างแท้จริง ถึงแม้จะเป็นตัวร้ายที่ตรงไปตรงมา เขาก็เป็นศัตรูที่แข็งแกร่งและน่ากลัวมากในช่วงต้นเรื่องครับ นักบวชจอมเวทเมมี่ เมมี่เป็นตัวร้ายที่แตกต่างจากบันเคนอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ได้ใช้กำลังเพียงอย่างเดียว แต่เขาใช้สติปัญญาและเล่ห์เหลี่ยม เมมี่คือจอมเวทที่ใช้เวทมนต์ต้องห้าม และเป็นผู้วางแผนทุกอย่างเพื่อชุบชีวิตอึนมะขึ้นมา เขาแสดงให้เห็นว่าความฉลาดที่ถูกไปใช้ในทางที่ผิดนั้น อันตรายไม่แพ้พลังทำลายล้างเลยล่ะครับ แวนคูเรีย แวนคูเรียคือตัวร้ายที่มีมิติและซับซ้อนที่สุดคนหนึ่ง เธอเป็นแวมไพร์ที่ดูเหมือนจะทำงานเพื่อตัวเองเท่านั้น ในช่วงแรกเธอเป็นศัตรูที่น่ากลัว แต่สุดท้ายเธอก็เลือกที่จะช่วยเหล่ามาจิเรนเจอร์ด้วยพลังอมตะของเธอ การกระทำนี้แสดงให้เห็นว่าเธอนั้นมีเหตุผลของตัวเอง และไม่ได้เลวร้ายไปเสียหมดครับ 10เทพแห่งนรกอินเฟนเซีย กลุ่มนี้คือที่สุดของตัวร้ายในเรื่อง แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ พวกเขาไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนเหล่ามาจิเรนเจอร์เลย อย่างเช่นสฟิงซ์เธอคือเทพแห่งความยุติธรรมที่สนใจในวิถีของมนุษย์มากกว่าการทำลายล้างครับ เธอปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด และตัดสินใจช่วยเหลือเหล่ามาจิเรนเจอร์ในตอนท้ายพีทันเขาคือเทพที่ได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของการมีชีวิตจากมนุษย์ และตัดสินใจที่จะเสียสละตัวเองเพื่อหยุดยั้งการฟื้นคืนชีพของอึนมา นี่คือการไถ่บาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตัวร้ายเลยล่ะครับเดรกและสเนปนิวพวกเขาส่วนใหญ่เป็นตัวแทนของความโหดร้ายและพลังที่ไร้ขีดจำกัด โดยเฉพาะดากอนที่ยอมสังหารพวกพ้องเพื่อให้อึนมะฟื้นคืนชีพ แสดงให้เห็นถึงความเลือดเย็นและไร้หัวใจของเขา จอมมารอึนมะ อึนมะคือจอมวายร้ายสูงสุดของเรื่องนี้ครับ เขาไม่ได้มีบุคลิกเหมือนตัวร้ายทั่วไป แต่เขาเป็นเหมือนตัวตนแห่งความว่างเปล่า เป้าหมายของเขาก็คือการทำลายและกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างให้หายไป เขาคือศัตรูที่ไร้ซึ่งความรู้สึก และเป็นตัวแทนของความชั่วร้ายที่บริสุทธิ์ที่สุด